วันนี้นะครับพวกเราก็ อ้อ <laughs> อ้อ วันนี้นะครับพวกเราก็ มาถ่ายแบบนิตยสารนะฮะก็ มันเป็นอะไรที่น่าสนุกนะฮะเราก็ตื่นเต้นกันมากครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินกันแล้วครับจะไปถ่ายกันแล้วนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยครับ ที่กำลังจะมาถ่าย นิตยสารวีวีกับเลครับ วันนี้มากับพี่ไอซ์ The Winner เอฟ เก้า ครับ แล้วก็มากับไบร์ทเพื่อนซีของผมเองครับ ส่วนผมก็โซ่นะครับ สวัสดีครับ โซ่ วี หนึ่ง ทู เอฟ เก้า ครับ ตอนนี้ผมก็อายุ สิบเก้า ปีนะครับ เพิ่งจะจบจากโรงเรียนเตรียมนานาชาติอยุธยา กำลังรอศึกษาต่อครับ รอศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยครับ ตอนนี้ผมก็กำลัง รอศึกษารอศึกษาต่อครับ เพิ่งจบมาจากโรงเรียนเตรียมนานาชาติอยุธยานะครับ กำลังรอศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยครับ ติดตามพวกผมด้วยนะครับ โซ่กับไบร์ท ทูเอฟ
ใช่ครับ
เก้า Two Moment ครับ และตามเพื่อนๆผมอีก สิบสอง คนด้วยนะครับ
อยากให้ทุกคนฝากติดตามพวกผมนะฮะทั้งสิบสองคนใน True F เฮ้ย True Moment ใช่ป่ะเอาไว้เอาไว้ ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับ ฝากติดตามพวกผมทั้งสิบสองคนใน True Moment ด้วยนะฮะว่าพวกเราจะมีอะไรแซ่บๆให้ทุกคน
Yeah,
เห็น
I love you baby.
ไอซ์โซไบรท์นะคะ ก็กำลังมาถ่ายหนังสือวีวีกับหนังสือเรค่ะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วย ก็ตอนนี้กำลังรอโซ่ถ่ายแบบอยู่ค่ะกำลังชื่นชมรูปของตัวเองอยู่ ถ้าสังเกตดูเวลาเขาถ่ายนะคะ เขาจะมีรอยยิ้มที่แบบ คิดว่าเกาหลีสุดๆ เน้นว่าคิดว่าเกาหลีสุดๆนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ โซ่เสร็จแล้ว
สวัสดีครับ
ทักทายกล้องหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ น้องไอเดอร์วินเนอร์ครับ
ยังมาสัมภาษณ์
วันนี้รู้สึกยังไงครับที่ได้มาประกวดรายการที่ได้มาถ่ายแบบครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้เดอะวินเนอร์ของเราก็เตรียมตัวไปถ่ายแบบนะครับ นี่ครับ ดูครับกล้องซูมเข้าไปครับ วันนี้ใส่ชุดสีฟ้านะครับ โอ้โห แรมแรมแรม แรมจริงๆ ผมไม่ได้โม้นะครับ ไอ้ยา ดีครับ
รักทุกคนนะครับ
คิดถึงแฟนคลับจังเลยครับ
อย่าไปเชื่อมันครับ ผมรักทุกคนมากกว่านะครับ เชื่อผม
เฮ้ยไปอย่าขี้โม้ดิ ผมพูดเรื่องจริง ไป ก็น่าจะรู้แล้วครับว่าใครรักคนดูมากกว่าครับ ผมทำ ก็เห็นจากทุกสัปดาห์ที่ผมทำเขียนโพสต์อิทลงไปกอดลงไปทุกอย่างครับ แต่
เอ้ยไป
แต่ไปนี่
โอ้โห
ก็ซึ่งน่าจะรู้นะครับ
ค่ะติดตามพวกเราทั้ง สิบสอง คนหลังออกจากบ้านได้ที่รายการ True Moment
Yeah.